สวัสดีครับชาว FPSThailand ทุกท่านแล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งครับวันนี้มีของมาใหม่เป็นของที่รอเลยนะฮะเป็นของที่รอเลยนั่นก็คือ กดเข้าเกมไปก่อนแจทอง 14T ซึ่งตอนนี้พี่แว่นก็ยังไม่ได้กุลบวก5นะ เดี๋ยวขอดูก่อน กุลบวก5นี่ มันอะไรยังไงละปึ๊บ มีบวก3เนี่ยตังยังเหลือ8.4 ล้านนะไม่ได้ขยับเลย นะฮะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยฮะ ติดงานรัวๆอ่ะมาดูกันวันนี้เข้าใหม่ช็อป ปึ๊บปึ๊บ น่าจะใช้งานนะฮะ น่าจะใช้งาน เดี๋ยวดูก่อน 14T นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บ ได้อะไรเอ่ยได้ 14T บวก5 1 ชิ้น นะฮะ 14T 1 1 ชิ้น นะฮะท็อป50เป็นการ์ดเนาะ มี 100M บีเกิลจะร้องทำไมเนี่ยตัวเปลี่ยนชื่อ การ์ด 250K ก็คือ 250,000 นั่นเองนะฮะบรับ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  บีเกิลครับ พี่แว่นมีบุญเก่าอยู่นะมี cash เก่าอยู่ด้วยการเติมตรงนี่ฮะเติมตรงเข้าAirPay เอ้ยไม่ใช่สิเติม AirPay แล้วก็เติมตรงเข้ากับ FIFA Online 3 คราวที่แล้วละ ไม่ต้องแลกเชลนะฮะไม่ต้องแลกเชล เดี๋ยวซื้อก่อนโอ้ย30 ชิ้นพอดี โอเค30 ชิ้น เปิดเลยแล้วกัน item ใช้30 ชิ้นก็เมื่อกี้มันขึ้นว่า 80,000 กว่า cash นะฮะ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่ Match Reward เฮ้ย โหกูหลงดีใจ top 90 ไอสัตว์มัน มี90 คน top 90 ว่ะ การ์ดสุ่ม เฮ้ย3 ใบแล้ว top 90ไอ้2อันนี้รูปยังไม่ขึ้นเลย น่าจะเป็นบวก5นะ กับ top 10 ปะไม่แน่ใจ จำไม่ได้ละนี่ top 50มาละ250,000การเบาหูฟังครับ top 50 250,000 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แม่งไม่ได้ใกล้เคียงเลยวะ50 top 90ตั้งแต่เล่นฟีฟ่าไลน์3มาเนี่ยไม่เคยได้การ์ดบวก5เลยนะ บอกไว้เลย แต่ก็นานๆทีเห็นมีใครที่เคยได้มีน้องบอยฮะน้องบอยจอยติ๊กไทยที่ได้ ไอ้เหี้ยหมดแล้วเหรอ top 50ดูไม่จืด การ์ดสุ่มส่วนมากเป็นการ์ดสุ่ม นี่ไง พี่ว่ามันน่าจะใกล้หมดแล้วเนี่ย30ใบของพี่เนี่ย หมดแล้วฮะ ไอ้เหี้ย การ์ดสุ่มมันรวมๆกันเนาะไอ้พวกนี้มันมีของเก่าด้วย มีการ์ด250 250,000ด้วย โอ้ยมี อันนี้ของเก่าไม่ค่อยได้เปิดเลยเดี๋ยวเข้าไปเข้าในมือถือ FIFA Online 3M อ่ะแล้วกดทีเดียวเลยฮะไวกว่าเยอะนะ ได้ top 90 กับ top 50 มาอย่างละ3ใบ มาลุ้นตอนนี้แหละ ฮึบ ติโกซิวา6ล้านครับ ฮึบ มึงนี่ฟ้ากระเหว6ล้านมา200,000 8ล้านครับเชโรโบเต็ง top 50 มา คือมีความ รู้สึกว่า top 50 มันน่าจะห่วยกว่า top 90 อ่ะ <laughs> กดครับ1ล้านนี่ไง กดครับ3ล้านแดเนียลอาเวสนี่ไงนี่ไงใบสุดท้ายปุ๊บ นั่นไง double เลยครับ double kill เลยแดเนียลอาเวส ไอ้ชาด โอ้โห ยังไงเนี่ย ขายเลยแล้วกัน บัวเต็งฮะ เนี่ยกุลนะฮะพี่แว่นเหลือแค่บวก1เนี่ยมีคนขายบวก5 330M ชิงหยามจริงๆโอ้โห ทีนี้เอาเวส2คน โอ้โห เก็บกุลไว้ก่อนนะฮะ ปึ๊บขายก่อนขายก่อน พี่แว่นเสียงอ่อยๆนะเพิ่งตื่น เหมือนพักผ่อน2วันน่ะเพราะว่าเสาร์ไปพักฟีฟ่าแล้ววันอาทิตย์ไปจัดแข่ง CSGO มาแบบทั้งวันทั้งคืนเลยฮะ เหมือนแบบนอน2วันเต็มๆอารมณ์ประมาณนั้น ขายขายขายเอาหมดละ โอเคครับแพ็ควันนี้ พี่แว่นก็ยังไม่เคยได้ของดีๆจากไอ้แพ็คที่เรียกว่ากุญแจทองทุกปีเลยนะเท่าที่เปิดมาทุกปีเลยไม่เคยได้อะไรดีๆเลย <laughs> โอเค cash แว่นเหลือแค่นี้ละฝากด้วยนะครับผมพี่แว่นเติมตรงเข้า AirPay แล้วก็เติมตรงเข้าเกม FIFA Online 3นะฮะง่ายดีไม่ต้องกดตรงนี้เลยฮะเติมปุ๊บมันเข้าตรง cash เลยโอเควันนี้แว่นขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ